คำสัญญาแฮมเบอร์เกอร์ของอาซาสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกประวัติศาสตร์ของคอนเต้
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญซูซูกิ Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับ แม้ว่าเอเดน อาซาร์ครับจะประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีเรื่องราวนะครับที่เป็นเรื่องเล่าของเพื่อนร่วมทีมที่เคยเล่นกับอาซามา ไม่ว่าจะเป็นจอห์นโอบิมิเกลนะครับได้บอกว่าอาซาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขยันซ้อมเลย แต่ว่าพอเวลาลงแข่งขันเนี่ยผลงานเขามักจะดีอย่างสม่ำเสมอนะครับผม หรือแม้กระทั่งที่แบบโหกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าฮือฮานะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ค โนเบิล เควินโนแลนนะครับก็บอกว่าอยากให้อาซาเนี่ยกลับมาเล่นฟุตบอลแล้วเวสต์แฮมยินดีต้อนรับนะฮะแต่ว่าเมื่ออาซาก็ประกาศเลิกเล่นไปแล้ว ดูแล้วก็น่าจะกลับมายากเหมือนกันนะครับ แต่นี่ครับเป็นเรื่องเล่าครับในฤดูกาลที่เชลซีนั้นสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับเพราะแฟนเชลซีจำได้กันเป็นอย่างดีครับปี 2016-2017 นะครับ เป็นปีแรกของอันโตนิโอ คอนเต้นะครับ ในฤดูกาลนั้น คอนเต้เข้ามาคุมทัพสิงห์บลูนะครับ และแน่นอนเลยครับว่าเข้ามาตอนแรกเนี่ยคนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม โดยในฤดูกาลนั้นเนี่ยคอนเต้ก็ทำการเสริมทัพมาอยู่พอสมควรนะครับ จะเป็นเมชี่บาชัวยี่ครับ เอ็นโกโล กองเต้ มาโกส อลอนโซ ดาบิด ลุยส์นะฮะ ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการดึงนักเตะกันเข้ามานะครับผม แต่เหตุการณ์ที่จะเล่าในวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องราวของแฮมเบอร์เกอร์ หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอาซาชอบกินแฮมเบอร์เกอร์เป็นชีวิตจิตใจ ชอบแบบชอบมากๆจริงๆนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อมาสัก 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาซาเคยเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะให้กับแมคโดนัลล์นะฮะในการที่แบบชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ใส่เสื้อทีมชาติเบลเยียม แล้วก็กินแฮมเบอร์เกอร์แบบหน้าตาแบบอร่อยอร่อยแบบสุดๆนะครับ นี่เป็นเรื่องเล่าของดาบิดลุยส์ครับดาบิดลุยส์ได้บอกว่าย้อนกลับไปนะในตอนนั้นเนี่ยคอนเต้ที่มาคุมเชลซีเนี่ยเขามีกฎเหล็กอยู่กฎหนึ่งนะฮะเขาได้บอกว่าถ้านักเตะคนไหนน้ำหนักขึ้น 1 กิโล นะเขาจะปรับกิโลกรัมละ 500 ปอนด์กันเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่า 500 ปอนด์เป็นเงินที่เยอะเหมือนกันนะสำหรับตอนนั้นครับ ซึ่งนักเตะที่โดนบ่อยมากที่สุดก็คือเอเดนอาซาครับอาซาเนี่ยถูกปรับทุกอาทิตย์เลยครับ เพราะว่าอาซานั้นก็กินตามปากเลยครับ ชอบกิน junk food แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายจะเป็นน้ำอัดลมต่างๆ ซึ่งก็เป็นวิธีของอาซาอยู่แล้ว คือผลงานในสนามก็ถือว่าโอเคแหละอาซานี่สุดยอดอยู่แล้ว คอนเต้ก็รู้ครับ แต่ อาซาก็ต้องปรับตัวเลยครับ พอคอนเต้ออกกฎแบบนี้ พออยู่ในช่วงของคริสต์มาสครับ 25 ธันวาคมในปี 2016 ครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยอาซาก็เริ่มทำให้ร่างกาย lean ขึ้น นะร่างกายมาพลิ้วไหวดังสายน้ำมี speed ที่เร็วจัดจ้านแบบสุดๆนะครับ อาซาก็ทำตามสิ่งที่คอนเต้เนี่ย ได้บอกว่าโอเค ผมจะดูแลร่างกายนะ ผมจะทำให้ร่างกาย lean ในช่วงที่มีฟุตบอลเตะอยู่ แต่อาซาเนี่ยก็ได้พูดคอนเต้ไว้ครับว่า แต่ผมขอทำสัญญาคุณอย่างหนึ่งได้ไหมว่า ถ้าสมมุติว่าผมสามารถช่วยทีมคว้าแชมป์ได้เนี่ยจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมสามารถกินแฮมเบอร์เกอร์เท่าไหร่ก็ได้ได้ไหมคือผมชอบกินอะ คอนเต้ก็บอกว่าได้ ถ้าคุณสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ เราจะ อนุญาตให้คุณกินแฮมเบอร์เกอร์เท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ อาซาก็พยายามสุดๆนะครับ ผลงานในฤดูกาลนั้นเนี่ยอาซาถือว่าไม่ธรรมดานะครับ คือจบฤดูกาลนั้นครับอาซาเนี่ยทำไป 17 ประตู แล้วก็ 7 แอสซิสต์ ทำให้เชลซีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับ และแน่นอนเลยครับว่าเมื่ออาซาได้พูดกับคอนเต้แบบนั้น วันฉลองแชมป์นะครับอาซาเนี่ยทำการสั่ง double cheeseburger ครับ มาให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเพื่อเป็นการกินเฉลิมฉลองแบบอ้ายไม่ต้องไปทำการแบบโอ้โหอดอาหารฟิตซ้อมแล้วเว้ย ช่วงปิดฤดูกาล pre-season อะไรต่างๆ ก่อนจะเตะเนี่ย ผมขอดื่มด่ำกับชีวิตกินเบอร์เกอร์ กิน junk food ชีสเบอร์เกอร์น้ำดื่มน้ำอัดลมอย่างเต็มที่ แล้วเขาก็สั่ง double cheeseburger มาแจกเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับ อ่ะ จัดมาให้แบบจุกๆนะครับ จัดกันไปเลย และอันโตนิโอคอนเต้อาซาก็สั่งมาเผื่อครับ เพื่อที่อยากจะให้คอนเต้เนี่ยได้รู้ถึงว่า double cheeseburger มันอร่อยมากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็น junk food แต่โคตรตาระอร่อยครับ แน่นอนเลยครับว่า มันสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนร่วมทีม คอนเต้เองก็ยิ้มด้วยครับจากเหตุการณ์นี้ เขาก็ยอมรับว่าอาซาคืออัจฉริยะจริง ๆ แม้ว่า junk food อาจจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่อาซาก็ทำให้เห็นนะครับว่าเพื่อชีสเบอร์เกอร์เขาทำทุกอย่าง โอเคแหละ เขาก็ช่วยสู้เพื่อทีมด้วยแหละ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคำมั่นสัญญาของอาซา สู่แชมป์ประวัติศาสตร์มาปีแรกนะครับ ตอนแรกคนนี่มองเลยว่าคอนเต้จะสามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ และแล้วคอนเต้ก็ทำได้ครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กับเรื่องแฮมเบอร์เกอร์คำสัญญาสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกคอมเมนต์กันมาเลยครับ